อ๋อค่ะ
ที่วัดพระแก้วกับพี่ณเดชน์
ค่ะ ก็เป็นวันพระใหญ่แล้วก็แม่แก้วชวนไปค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าปกติย่ากับพี่แบร์ไป แต่ว่าเราอาจจะแบบไปกันแค่สองคนหรือไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งนี้ไปกับทั้งแม่ของทั้งคู่ แล้วก็มีคนถ่ายรูปให้ก็เลยมีรูปลง <laughs> เราควรจะทำบุญคู่กับคู่รักของเรา เราจะได้มั่นคงไปเรื่อยๆค่ะทำบ่อยๆก็จะดีค่ะ จะได้
มันเป็นความเชื่อ
ไปด้วยกัน
เป็น
ทุกอย่างที่ everybody คิดว่ามีอะไรที่ช่วยบ้างทำเถอะเชื่อย่า <laughs> everything helps ค่ะ จริงๆอะเราไม่มีปัญหาเลย เราแบบ happy กันสุดๆ ก็แค่มีโอกาสที่ดี แล้วก็ไปทำอะไรที่ แล้วก็จริง ๆ ชอบไปวัดพระแก้วมากๆ เพราะว่ามันจะมีmoment ที่เราได้นั่งสมาธิกันด้วยค่ะ มันสงบสงบจริง ๆ ค่ะ รอบนี้ไม่ได้ขออะไรค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปขอจะได้คนจะได้มาดูหนังเรื่องนี้เยอะๆ
ไม่ได้ขอเรื่องความรักหรืออะไรเลย
รอบนี้ไม่ได้ขออะไรค่ะอ้อขอเรื่องสุขภาพแค่นั้นค่ะ พี่เคยที่วัดพระแก้วอะค่ะ ตอนที่เราแบบไหว้พระแก้วเสร็จอะค่ะ จะเดินออกมาแล้วมันจะมีน้ำมนต์ที่อยู่ในถ้วยก็ให้พรซึ่งกันและกันค่ะอือหือ
เราให้พรพี่เขาว่าไงบ้างบอกได้ไหม
ไม่ได้ตอนนั้นในหัวมันคิดไม่ทันอะก็แค่เคาะๆเฉยๆอะ
เคาะเปล่าๆเลย
ใช่ค่ะแบบรักนะจุ๊บๆอะไรอย่างเงี้ย รออ๋อเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ หนูก็เห็นแล้วหนูก็ฮะอะไรเนี่ยแล้วก็เลยรีบส่งให้ณเดชน์ and I was like, "What is this?" And he was like, "Baby ใจเย็นๆ เขาไม่ได้พูดถึงเรา แต่ก็
เพราะว่าเรา happy
ตกใจนิดหน่อย แล้วก็ส่งให้แม่แล้วก็ส่งให้เพื่อนทุกคน And I was like, "Oh my God, what is this? What is this?" แต่ว่าไม่มีไม่ใช่พวกเราแน่นอนค่ะ อย่างที่เขาออกมาพูดกันแล้ว ถ้าใช่นะ
หยุมเลยเหรอ
โอ้ไม่ใช่หยุมค่ะ
เขย่าเลย
เขย่าเลย
ค่อนข้างมั่นคงว่าพวกเรารักกันดี ย่าแบบไม่ได้ตกใจในเชิงที่แบบโอ้มันเป็นเรื่องจริงไม่ได้ตกใจในเชิงนั้น แต่แค่ตกใจว่ามันมาถึงพวกเราได้ยังไงแค่นั้นเองค่ะ Yes, we're very happy ค่ะ <laughs> เขาก็แค่ตลกตลกค่ะ ไม่ได้ซีเรียสค่ะ